สวัสดีครับ พบกับ เทรนเนอร์วิก อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรายการ Secret Room นะครับ วันนี้ผมมาในหัวข้อเรื่อง อะไรทำให้เขาหด ไม่ใช่ว่าอากาศหนาวเย็นจนหดนะฮะ แต่มันเกิดจากการกระทำของคุณผู้หญิงฮะ ที่บางทีเราไม่รู้จังหวะ ไม่รู้น้ำหนักในการกระทำหลาย ๆ อย่างเนี่ย วันนี้ผมยกมา 3 เรื่องหลัก ๆ ที่เวลา เจ้าน้องเคหรือคุณผู้ชายโดนเข้าไปแล้วอ่ะมันจะหดลง ทั้งๆที่บางทีมันอาจจะแข็งๆอยู่ดีๆ แล้วคุณไปทำผิดนิดนึงเนี่ยบางทีมันทำให้หดได้ ข้อหนึ่ง อยู่ในเหตุการณ์ใช้ปาก อันเนี้ยยังไงใช้ปากยังไง บางคนถามผมมาเยอะเลยว่า เอ๊ะทำไมทำใช้ปากให้แฟนทำอยู่มันหด สาเหตุแรกนะฮะการที่คุณใช้ปากแล้วมันหดเนี่ยมาจากการที่คุณเม้มแรงเกินไป คุณนึกออกไหมฮะอย่างสมมติเวลาคุณทำเนี่ยผู้หญิงบางคนไม่รู้ผมไม่รู้มันเคี้ยวหรืออะไรนะ ชอบเม้มปาก โดยเม้มริมฝีปากเนี่ยนะฮะกับบริเวณส่วนหัว อันนี้ผมเตือนไว้เลยนะ คุณอย่าไปเม้ม ต่อให้คุณมันเคี้ยวยังไงเนี่ยอย่าไปเม้ม วิธีการที่จะทำให้เขาเสียวและให้มันแข็งสู้เนี่ยคุณแค่ห่อปากหลวมๆพอ แล้วทำให้มันเร็วๆอ่ะสมมตินี่เป็นน้องเคนะ นี่เป็นปากคุณ คุณห่อหลวมๆแล้วทำเร็ว อันนี้โอเคทำเร็วได้แต่หลวม แต่ถ้าสมมติคุณทำเร็วแล้วคุณเม้มริมฝีปากแน่นๆ ถูโดยเฉพาะตรงส่วนหัวเนี่ยหดฮะ มันหดเพราะอะไร เพราะมันเสียวมากเกินไป พอมันเสียวมากเกินไปเนี่ยแทนที่มันจะแข็งสู้ มันเลยอ่อนตัวลงกระทันหันเนี่ยผู้ชายส่วนใหญ่มักจะเป็นอย่างนี้นะฮะ อาจจะมีบางคนเถียงว่าอ้าวแฟนไม่เห็นเป็นอ่ะมันเป็นส่วนน้อยฮะ บางคนอาจจะชอบความรุนแรงเสียวแบบซาดิสมันก็เลยสู้ แต่ถ้าส่วนใหญ่แล้วอะถ้าคุณไปเม้มแรงๆตรงหัวเนี่ยหดนะฮะ อีกสิ่งหนึ่งนะฮะที่เตือนไว้ที่สำหรับการใช้ปากนะครับ คืออย่าทำหลวมเกินไปเหมือนอย่างที่เมื่อกี้พอผมบอกว่าให้ห่อปากทำหลวมๆบางคนหลวมเกินไป เบาเกินไปช้าเกินไป แบบนี้ก็หดเหมือนกัน <laughs> เพราะเขาไม่รู้สึกถึงสัมผัสที่ทำให้เกิดความเสียวไงฮะ มันก็เลยทำให้หด เพราะฉะนั้นอะไรที่มันกำลังดีคือดีที่สุด นึกไว้เหมือนเวลาคุณทานไอติมแท่งอ่ะ คุณกินไอติมยังไงเนี่ยประมาณนั้นกำลังดีนะฮะ ใครทำไม่เป็นไปซ้อมกับกล้วยหอมก่อน ถ้ากล้วยหอมไม่ช้ำกล้วยหอมไม่หักแปลว่าโอเคใช้ได้นะครับ อีกสิ่งหนึ่งข้อ 2 คือการใช้มือ บางคนเนี่ยจับแรง บีบแรง จับไม่ถูกองศา มันก็หดได้นะฮะ ข้อผิดพลาดส่วนใหญ่ของผู้หญิงเนี่ยที่ผู้หญิงไม่รู้จังหวะคืออะไร คือลูดออกมาจนสุดตั้งแต่โคนถึงหัว อันเนี้ยเวลา อุ้งมือหรือนิ้วมือของคุณหรือบางทีไปบีบแรง แล้วพอลูดสุดลูดสุดเนี่ยมันไปโดนตรงหัวมากเกินไปเนี่ยหัวเนี่ยมัน sensitive คุณลองนึกดูส่วนหัวผู้ชายส่วนหัวน้องเคเนี่ยเปรียบเสมือนไอ้ตรงจุด clitoris ของคุณ ซึ่งสมมุติถ้าใครไปถู clitoris คุณแรงๆอ่ะคุณก็จะรู้สึก ไม่ดีถูกไหมฮะบางทีเสียวเกินไปหรือหมดอารมณ์ ผู้ชายเหมือนกันถ้าไปโดนแรงไปอ่ะไม่ดี แต่ถ้าโดนเบาๆอ่ะดีฮะโดนเบาๆสม่ำเสมอกำลังดีมันจะดีครับ สิ่งสุดท้ายนะฮะที่จะทำให้ผู้ชายหดและหมดอารมณ์คือคำพูดครับ บางคนไม่รู้ไปหาสิ่ง แก้เขินหรืออะไรไม่รู้ เวลามีอะไรกันอยู่ชอบพูดพูดจนลิงหลับ เคยได้ยินไหมครับโบราณบอกพูดจนลิงหลับ เหมือนกันคุณพูดมากๆขณะมีความสัมพันธ์อยู่ถามนู่นถามนี่ หรือชมนู่นชมนี่หรือตินู่นตินี่มากเกินไป น้องเคหลับเหมือนกันฮะหลับเหมือนลิงเลยครับนะฮะสามสิ่งนี้อย่าทำมันจะหดนะครับ ถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยผมมีบอกละเอียดเลยโดยเฉพาะเรื่องการใช้มือเนี่ยใน Bed Bible ไปติดตามดูนะครับ แล้วเจอกันครับ ถ้าคุณกำลังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับบทรักของคุณ ความรักที่มันลึกซึ้งที่มันเป็น Secret สวัสดีครับ ผมเทรนเนอร์วิกนะครับ วันนี้ผมมีคอร์สพิเศษมาฝากกันนะครับ เป็นคอร์สที่ผมกลั่นกรองมาจากประสบการณ์ความรู้ทั้งหมดที่ผมมีมาในคอร์ส Bed Bible ครับ คอร์ส Bed Bible คืออะไร Bed Bible คือคัมภีร์สำหรับแก้ปัญหาเซ็กส์ให้ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซ็กส์กับคู่รัก หรือเซ็กส์กับตัวคุณเอง เชื่อไหมฮะว่าผู้หญิงหลายคนเนี่ยไม่รู้จักว่าตัวเองมีจุดเสียวตรงไหนเนี่ยฮะในบทเรียนของผมจะบอกว่า G-spot มีตำแหน่งอยู่ตรงไหน คุณจะหามันเจอได้ยังไง รวมไปถึงเคล็ดลับในการสร้างความสุขให้ตัวเอง คุณจะสามารถทำความรู้จักกับผู้ชายได้มากขึ้นครับตำแหน่งไหนบ้างในร่างกายผู้ชายเนี่ยที่เวลาคุณไปสัมผัสโดนเขาจะเกิดความรู้สึก เกิดความต้องการทางเพศ หรือเกิดความเร้าใจ การรู้จักวิธีใช้มือกับผู้ชาย ในคอร์สเนี่ยผมจะมีวิธีบอกเลยว่าเริ่มต้นยังไง แล้วคุณจะรู้ว่าการที่คุณใช้มือเนี่ยพอๆกับคุณใช้ปากหรือใช้น้องสาวของคุณเลยนะครับ 30 position sex ให้เป็น matching กับน้องเค คุณจะสามารถใช้ท่าทางไหนที่มันจะทำให้คุณและเขาถึงจุดสุดยอด เรื่องเซ็กส์เนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากต่อชีวิตคู่ ปัญหาความนอกใจหรือความไม่ซื่อสัตย์เรื่องเซ็กส์เนี่ยมันเป็นตัวแปรสำคัญเลยฮะที่จะทำให้ชีวิตคู่เนี่ย ยั่งยืนยาวนานอย่างมีความสุข อย่างในคอร์ส Bed Bible ของผมเนี่ยนะฮะ มันมีหลายวิธีเลยฮะที่ให้คุณสามารถบำบัดความไม่ตื่นเต้นของเซ็กส์ของคุณได้ กลิ่นสีภาพต่างๆ พวกเนี้ยมีผลต่ออารมณ์ทางเพศของผู้ชายและตัวคุณเองทั้งนั้นเลย และสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับ ในการที่คุณจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับแฟนหรือกับคู่รักมีความสุข คือคุณต้องเข้าใจความต้องการของเขาครับ ทุกอย่างเนี่ยที่รวบรวมมาใน Bed Bible เนี่ยจะเป็นคำตอบให้คุณไขปัญหาแก้ปัญหาพัฒนา แล้วก็สร้างความสุขให้คุณได้มากขึ้น ทั้งต่อตัวคุณเองและต่อคู่ของคุณนะครับ แล้วเจอกันครับ